คำเตือน ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
พร้อมจะลุยแล้วมานานแล้ว ฮาโย ไปกันครับน้องๆสารต่อจาก part ที่แล้วนั่นก็คือคู่สามีภรรยาชาวญี่ปุ่นของเราได้ทำการหายตัวไป เราจะต้องไปตามกลับคืนมาโดยเฉพาะรถของเรานะครับผมเป็นโรลส์รอยคันละร้อยกว่าล้านอ๋อ อุตส่าห์ไปยืมมาแม่งเอ้ยมันเอาไปได้เนี่ยใน จี พี เอส เนี่ยบอกว่ารถเนี่ยได้หายไปจาก Google Map นะครับผมตอนที่ดำเดียก็เลยได้ทำการจัด รถกู้ภัยมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ดูเป็นไงน้องๆโคตรเฟี้ยวเลยใช่ไหมนี่มันมีไฟด้วยนะน้องๆเห็นไหมโอ้โหรถดาววิบวับวิบวับเลยนี่ไฟหน้าก็มี ส่วนล้อเนี่ยเป็นแม็กห้าก้านนะน้องๆ <laughs> โคตรเท่อารามขนมาจากแบบว่า จี ที อาร์ เลยครับผมนี่ดูเออ <laughs> ชนเท่าไรก็ไม่พังนะครับคันนี้เพราะว่ามันทำมาจาก adamantium ที่มาจากวากันดาเลยนะครับน้องๆเออเราไปดมโอ้ย เราจะต้องมาบอกกับสถานีตำรวจหลักก่อนนะครับผมว่ามีคนเนี่ยหลงออกไปจากประเทศ อาดัมก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนเหมือนกันจะให้พวกตำรวจดีนะครับผมช่วยกันตามหาเออเดี๋ยวขออนุญาตก่อนอ่าเอา ตำรวจไม่มีเลยครับน้องๆในบนโอ้โห บาดบอคอยพอก อะไรกันครับเนี่ยสอนอไม่มีตำรวจสงสัยว่าเขาจะออกตามหากันแล้วบ้างนะครับผมเออแถวนี้มันก็เลยไม่มีตำรวจยังไงล่ะแต่ว่ารถตำรวจก็อยู่แล้วตำรวจไปไหนกันหมดครับเนี่ยอันนั้นก็ไม่สงสัยหรอกนะอ๋อ <laughs> กำลังจะบอกว่าไม่คงไปกินข้าวกันละมัง เอ้ยลูกพี่ มาและจ้าลูกพี่ครับช่วยออกตามหาคู่สามีภรรยาชาวญี่ปุ่นนะครับสองคนชายหนึ่งหญิงหนึ่งรูปร่างหน้าตาก็ออก ออกออกยังไงดีเอาเป็นว่าออกประเทศไม่ได้ครับผมพาสปอร์ตเขาอยู่ที่ผมนะพี่นะอ่าอย่าลืมช่วยด้วยนะครับพี่ไปกันครับลูกน้องเราจะต้องออกไปตามหาน้องๆว่าพวกนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ไหนกันครับผมโอ้โห ไปอืม เอ้าไอ้ก้าไปไหนมาเนี่ยไม่ได้รออยู่ที่รถหรอกเหรออ๋ออดัมนึกว่าไอ้ก้าอยู่ที่รถนะครับเอ้าขึ้นรถได้น้องชายไอ้บัวทำอะไรอยู่โอ้โหแล้วดูน้องไอ้ก้ามันเป็นโรคอะไรของมันเนี่ยโอ้ขยับหน่อยเอ้ามาขึ้นได้ไหมรอบนี้ โอ้โห จะบ้าตายไอ้ก้าขึ้นรถไม่เป็นน้องๆแล้วเมื่อกี้มันขึ้นมาได้ยังไงฟะเฮ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ก้าขึ้นรถก่อนนะครับน้องๆอ่ะอ่ะฮะฮะ ฮะ ไอ้ก้า ไอ้ก้ามันมันนั่งงั้นน่ะน้องๆเฮ้ย เฮ้ยเวอร์มันนั่งอะไร <laughs> สงสัยมันจะดูแบบข้างหลังไงน้องๆเออดูข้างหลังว่าเราเนี่ยขี่ผ่านคู่นั้นมาหรือเปล่าใช่ไหมล่ะเออดีโอ้โหดิฟดิฟโชว์อ๋อน้องไอ้ก้าไอ้จับจับจับมันแม่นเลยน้องๆไม่ใช่จับแม่นแม่นจับมันมั่นนะน้องชายเออเผื่อว่าจะหลุดออกไปนอกรถบ้างแต่ว่า ไอ้ก้าเนี่ยก็แบบโชกโชนมาแล้วนะครับผมการถ่วงท้ายยกล้ออะไรเงี้ยโอ้โหมันถนัดจริงๆเชียว โอ้ดีนะเนี่ยวันนี้ที่รถเนี่ยไม่ติดมากนะครับผมปกติเนี่ยโอ้โหรถเนี่ยรถเยอะมากเลยนะครับผมเส้นเนี้ยเออไปกลับเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงแต่วันนี้เนี่ยอดัมมาเองเพราะงั้นไม่ต้องใส่ใจไฟเดี่ยวไฟแดงอะไรทั้งนั้นไปกันโอ้โห ไปดูกันบนเขาเขื่อนก่อนนะครับผมน้องๆว่าคู่สามีเนี่ยเขาอยู่กันที่เขื่อนหรือเปล่าเพราะว่าเออเห็นว่าชอบไปกันนะครับผมเขื่อนนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหรอก็ไปดูน้ำที่ที่ที่โดนกักไว้อย่างนี้เหรออ่ะเราก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าจะไปเขื่อนกันทำไมนักหนาเออ เฮ้ยไม่เข้าใจ feel จริงๆนะ ใครรู้ว่าเขาไปเที่ยวเขื่อนกันทำไมเนี่ยก็ช่วยบอกอดัมสักนิดนะเออถือว่าเป็นบุญคุณก็ได้ <laughs> แล้วไม่รู้เลยครับว่าไปเที่ยวเขื่อนไปทำอะไรกันบ้างนะเออไปตามส้มตามกินกันหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะเออเฮ้าเฮ้ยลงอย่างเฟี้ยวเฮ้บเป็นไงน้องโอ้โหน้ำสาดกระจาย ว้าวไม่มีนะน้องๆเอ่อเดี๋ยวดูตามเขื่อนอืมก็ไม่มีนะครับผมเดี๋ยวขอขี่เลาะแถวนี้ไปก่อนเผื่อว่าเขาจะไปแอบตั้งวงปิกนิกตำส้มตำสไตล์ญี่ปุ่นเขาอ่ะเออใช่ไหมน้องๆส้มตำสไตล์ญี่ปุ่นมันมีเปล่าวะอันนี้จะไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> เอาไปว่าส้มตำแล้วกันอาจจะใส่แซลมอนด้วยก็ได้ของไทยใส่ปลาร้าของเขาใส่แซลมอนอะไรเงี้ยน้องๆน่าน่าจะน่าจะได้นะ <laughs> เราก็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 ไม่เคยแดกเหมือนกันเลย <laughs> จากอะไรเฮ้ยยืฮึบสะดุดหินแป๊บนึงโบเจอฮึบฮึบตีลังกาไปหนึ่งร้อยสิบตลบโอ้โห เมื่อกี้เนี่ยจริงๆแล้วดำต้องการจะเหินนะครับเออผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงพอดีว่าล้อเนี่ยไปเหยียบกับตัวเม่นทำให้ยางเนี่ยเกือบแตกนะครับศูนย์ถ่วงของรถเนี่ยมันก็เลยเอียงไปทางซ้ายเก้าสิบองศาลิบดาเหนือนะน้องๆโอ้โห มันก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เราเห็นแต่ไม่ต้องห่วงอดัมเนี่ยคนโทษรถแบบว่าสุดยอดสุดติ่งกริ่งแมวเราจะฮึบไปเราจะเหินหน้าคุกกันเพื่อโชว์ว่าเราเนี่ยเก่งกาจกล้าสามารถโอ้โห เอากูแตก <laughs> ได้อยู่เราได้อยู่ได้อยู่ไปได้อยู่อาจจะฮึบนี่เป็นไงล่ะโอ้โห เราจะอาจจะต้องมองจากที่สูงนะครับผมเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมองจากที่สูงเนี่ยอาจจะเห็นแต่ไม่ใช่สูงบนเสาไฟฟ้าฮ่อแม่งเอ้ยเสาไฟพวกนี้เนี่ยต้นละแสนเลยน้องๆอย่าไปชนนะเชียว ถ้าเสาไฟล้มใส่รถท่านท่านจะได้ สองพัน บาทแต่ถ้าท่านล้มใส่เสาไฟท่านจะต้องเสีย หนึ่งแสน บาทอ้าวความเท่าเทียมนี้ ไปกันเจ้าโฮ แม่เอ้ยแม่เอ้ยอาดามว่าจะขึ้นไปดูเขาค่ายทหารนะครับไม่รู้ว่าโดนจับเข้าค่ายทหารไปคุมถุงดำหรือเปล่าอ่ะเอออันนี้อาดามก็ต้องเอ่อต้องตรวจสอบนะครับเขาเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วย พวกทหารเนี่ยมันชอบจับคนต่างชาติด้วยใช่ไหมน้องๆเห็นว่าเนี่ยช่วงนี้เนี่ยต่างชาติขายได้ราคาแพงเพราะงั้นอดัมเนี่ยต้องไปช่วยเขาจะเฮ้ยโอ้โหดูดิข้ามได้กระทั่งแม่น้ำอ่ะสายไหนก็มาเหอะแต่อย่าสายเสมอละกันเดี๋ยวครูครูจดชื่อ <laughs> โอ้เหินหลายเขาเออเจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้อดัมคำนวณไว้แล้วว่าเออถ้าขึ้นไปตรงนั้นนี่อันตรายแน่นอนนะครับก็เลยแบบว่าทำให้รถเนี่ยมันไหลลงมาเองนะครับน้องๆแต่รถเนี่ยไม่ได้ไหลลงมาหรอกนะอดัมเป็นคนให้มันไหล ไปกันครับน้องๆโอ้โหดูดิเปิดไฟมีบอกมีบอกก็จะได้เห็นเออโอ้โหเมื่อกี้ลืมเปิดไฟเลย โอ้โหเอียงข้างเฉย น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติดไอตัดพุ่งขึ้นไปพุ่งขึ้นไปเขายอดเขาดีเป็นไงล่ะ โหได้หมดครับสดชื่น ไปครับผมเฮึบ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 เอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ขับอยู่เนี่ยน้องๆอันนี้อดัมเร่งเครื่องเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เมื่อกี้เครื่องเกือบไปไม่ไหวนะน้องๆอดัมนี่ใช้เครื่องรถมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยห้าสิบนะมาใส่คันเนี้ย <laughs> โมมาใหม่อะไรอย่างงี้ ร้อยห้าสิบสี่คันน่ะโอ้โหก็เลยเป็นสี่สูบไงเออถูกไหมน้องรถสูบเดียวเอามารวมกันสี่คันกลายเป็นสี่สูบโอ้ความบรรเจิดความคิดของอดัมไม่มีทางใครใครไม่มีใครเข้าใจหรอกเออเฮ้ยจะฮึบเฮ้ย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 จะอย่าคว่ำนะอย่าคว่ำนะอย่าคว่ำเฮ้ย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 เกือบตกเขาไปแล้วน้องไปไปไปมันอาจจะอยู่บนนี้นะครับผมเราไปตามไปดูดีกว่าน้องเฮ้ยทำไมไม่ไปทางที่แบบว่าเป็นร่องน้ำเก่านะครับผมเพราะว่าเรากลัวเจอผีอ่ะมันมีมีตอนนั้นที่เจอผีด้วยน้องน้องจำได้เปล่าเออ โอ้พูดมากลืมไอ้ก้าเลยเนี่ย <laughs> การดังท้ายการท้ายโอ้เดี๋ยวนี้ตำรวจจับแล้วน้องไอ้ก้าอย่าลืมคาดเข็มขัดด้วยน้องเดี๋ยวตำรวจเรียกเก็บเงินพี่โอ้โหเข้าทำนุบำรุงเมียตำรวจไม่ใช่เข้าหลวงนะน้องๆอ่าเฮ้ย ไงล่ะเฮ้ยตอนนี้ก็ขึ้นมาสูงแล้วนะครับผมแต่ก็ยังไม่เห็นใครเลยเฮ้ยนั่นใครอ่ะ เฮ้ยมีมีอ๋อมีเวฟร้อยยี่ห้าสองคันนะครับจอดอยู่ตรงนี้โอ้เฮ้ยเดี๋ยวอดัมขอจอดถามก่อนนะครับผมอ่ะไอ้ก้าอยู่ๆก็ลงมา <laughs> เฮ้ยนี่มีคนสองคนเนาะมีพี่ซามูไรกับเอ่ออิโกโกวานะครับน้องๆแล้วเขามองลงไปอะไรข้างล่างอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรข้างล่างหรือเปล่าอ่าพี่ครับพี่พอดีว่าผมกำลังตามหาชาวญี่ปุ่นแบบว่าสองคนนะครับพี่แบบว่าสัญชาติเดียวกับพี่อ่ะ มีผ่านมาแถวนี้บ้างหรือเปล่าครับพี่น้อง อะโน ผมไม่เห็นเลยนะครับ เห็นแต่ว่ามีรถคันหนึ่งนะครับ พุ่งลงไปในแม่น้ำข้างล่าง ตกลงไปแบบว่าเสียวใจหายแวบเลย นึกว่าเขาจะรีบไปลงนรกกันซะแล้ว อ่าเดี๋ยวนะพี่นะ รถรถที่พุ่งลงไปข้างล่างงั้นเหรออืมมันเป็นรถแบบไหนครับพี่พอพอจะพอจะบอกผมได้หรือเปล่า สภาพภายนอกอะไรเงี้ยครับผม อะโด มันน่าจะเป็นรถโรลส์รอยนะครับผมสีแดงแต่ว่าอืม อ่ารู้สึกว่าผมเนี่ยจะตาบอดสีนะครับผมแต่ว่า รู้สึกว่าก่อนที่จะตกเขาไปเนี่ยระบบจะร้องว่า error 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 อะไรสักอย่างนี้แหละครับผมก็ตามนั้นแหละครับผมนะโฮ อืมระบบด้วยเหรอมีระบบด้วยเหรอระบบ error error อืมถ้างั้นมันน่าจะเป็นรถไฟฟ้าของอดัมหรือเปล่านี่อาจจะต้องลงไปดูใช่ไหมน้องชายก้า ใช่แล้วครับพี่บางทีระบบเนี่ย error บ้างเพราะว่าผมเนี่ยบังเอิญทำเหรียญสิบตกลงไปในเครื่องชาร์จนะครับมันก็เลยเป็นแบบนั้นมันก็เลยเออ เฮ้ยไกแค่เหรียญสิบทำไมมันทำรถราคาร้อยล้านพังได้นะน้องๆเราไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันเลยอย่างกับไอ้รถถังที่กองทัพซื้อมาเลยน้องๆเอ้ยซื้อรถถังมาแต่ว่าไม่ได้ซื้อปืนมาด้วยสภาพเนาะแล้วมันจะยิงยังไงเนี่ยอดัมก็ไม่เข้าใจมาไอ้กล้าขึ้นรถมาน้องมา น้องชายมา เอออ่ารอบนี้มันขึ้น <laughs> สงสัยมันจะกลัวดำพุ่งลงไปนะน้องๆมันมาคาดเข็มขัดอยู่ข้างหน้าเลยอ๋อ ขอบคุณมากครับพี่ซามูไรนะเออโอ้โหเดี๋ยวนะน้องๆเราหาทางมองลงก่อนนี่มันน่าจะลงทางนี้ได้นะเออค่อยๆไปค่อยๆไปอันนี้ดำไม่ได้แตะแต่คันเร่งเลยนะครับผมแต่แต่เบรกอย่างเดียวเออ เอ้ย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 ยังพอได้ยังพอคุมรถคุมรถอยู่คุมรถอยู่อืมเหมือนดำเห็นอะไรตรงข้างล่างเลยนะน้องๆเหมือนมันเงินเงินไงไม่รู้ เดี๋ยวขอลงไปดูสักครู่นะเออเจอฮึบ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 เฮ้ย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 โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยาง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 เกาะถนนดิเกาะเกาะเกาะยางยางเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหน้องๆเป็นไงเป็นไงการคุมรถเป็นการคุมรถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรถสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเพลาหักสลักหายเออยางแฟบแมบตายเออได้ไม่จ่ายจ่ายเออไม่ชาร์จสตาร์ทพัง <laughs> โอเคถือว่าลงมาได้อย่างปลอดภัยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องหาทางลงไปใกล้ๆแม่น้ำนะครับเพราะว่าเฮ้ยคนเมาคนเมาเออจะเอาเหรอน้องชายก็มาดิก็มาซัดไปเลยโอ้โหต่อยแบ็คคารถก็มาดิโอ้โหเอ็งเอ็งขี่รถอะไรของเอ็งเนี่ยเฮ้ยเอ้ยมาดิโอ้โหเมื่อกี้เกือบชนแล้วน้องรับใจหายใจคว่ำหยิบโดนัทขึ้นมากินโอ้โหสำลักเลยโอ้ เดี๋ยวต้องไปหาน้ำกินสักหน่อยแล้วน้องๆว่าไอ้กล้าขึ้นรีบขึ้นรถเลยน้องชายโอ้โหพี่รีบแล้วไปกันน้อง แล้วซ้าย ในขวาไอเวนเอ้ยโอ้โห Google Map หลอกอดัมได้ไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องๆเหมือนอดัมเจอละเจอละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้ายโหเกือบไปแล้วนะพี่ชายแม่งเอ้ยมาจอดไว้ตรงนี้อดัมก็หล่นมาพอดีดีไม่ทับหัวตายไอเวนโอ้โหแล้วดูพวกมันดิน้องๆเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเดี๋ยวอดัมขอสังเกตการแพลบอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นวิ่งลงน้ำไปเหรอ <laughs> ไอจักรยานเมื่อกี้สติหลุดวิ่งจะวิ่งลงน้ำไปแล้วน้องๆแต่อดัมวิ่งลงน้ำไปแล้วโอ้ยโอ้ยกางเกงในเปียกเลยฮ่อ เนี่ยน้องๆอดัมเจอรถของอดัมแล้วแล้วก็เจอไอ้ชาวญี่ปุ่นสองคนนั้นด้วยโอ้โหแล้วเขาติดเกาะแบบนี้เนี่ยเย่เลยนะครับเดี๋ยวอดัมต้องเข้าไปดูเขาสักหน่อยนะน้องๆใช่ไหมเอออืมเดี๋ยวจะต้องเอารถไปจอดฝั่งนู้นแต่ว่าถ้าข้ามไปเนี่ยจะเสียเวลานะครับผมเอาไปว่าเดี๋ยวอดัมหาทางขึ้นไปก่อนแล้วกันเออ มาไอ้ก้าขึ้นรถน้องเดี๋ยวเราจะไปกันละ อืมอืมอดัมคิดว่า เออแล้วหลบหลบหลบละเออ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 เหยียบไผ่ปะวะเมื่อกี้อ่าดูดูใต้ท้องรถอืมอืมไม่มีใครมีแต่หมาตัว <laughs> ช่างมันแล้วกันน้องๆนี่อดัมว่าอดัมเหินนี้ไปถึงนะครับผมอ๋อเราจะไปฝั่งโน้นมีเสียงฮอโอ้โหนี่ไงเฮลิคอปเตอร์แบบว่าส่งคนเจ็บอะไรงี้โอ้เขามีคนมาเจอแล้วน้องไปดีกว่าเออเจอฮึบอือหือนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะโอ้โหเป็นไงรถคันนี้นี่รถกู้ภัยสมบุกสมบันนะครับผมไปเดี๋ยวไปกันดีกว่าโอ้ยเวนเอ้ยแล้วขี่รถยังไงอ๋อมันไม่ได้ขี่ดีว่ารถมันเป็นรถมันเป็นขับอัตโนมัตินะครับโอ้โหแล้วดูสามีเขากลัวมากเลยแล้วดูภรรยาเขานั่งแบบนิ่งจัด <laughs> สงสัยว่าเขาจะเป็นยากูซ่าหรือเปล่าครับเนี่ยพี่ผู้หญิงคนนี้เออใช่ไหมไอ้ก้า
ใช่แล้วครับพี่สงสัยเขาจะเป็นยากุซ่าตัดนิ้วคนมาแล้วสิบนิ้วเฮ้ยน่ากลัวจังเลยผมขอกำหมัดไว้ก่อนนะครับกลัวที่เขาจะตัดนิ้วผม
โอ้ยก้าไม่ต้องห่วงน้องชายเดี๋ยวถ้ามันตัดนิ้วเองพี่จะสวบมันเองน้องเอ้ยไม่ต้องห่วงโอ้แล้วดูสภาพรถนี่น่าจะต้องเราอาจจะต้องเอ่อเรียกรถเอ่อพวกรถเครนนะครับมายกไปนะน้องๆก็จะเอาไปเองนี่ก็คงไม่ไหวนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวดำขอส่งพี่สองคนนี้นะครับผมขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับรถกลับกันหรือว่าน้องๆอยากให้ที่พี่สองคนนี้เนี่ยกลับไปกับเราด้วยอ่าติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเลยละกัน อ่ะถ้าอยากให้กลับไปด้วยเนี่ยก็กดถูกใจนะครับผมเออกดติดตามไปด้วยนะเอ้ย ไม่นานๆได้ขอโอเคถ้าน้องตอบแล้วก็เดี๋ยวอาดามขอดูคำตอบแป๊บหนึ่งนะน้องน้องอะติ๊กตักติ๊กตักเออไปว่ายน้ำเล่นหนึ่งครั้งว่าเฮิบเฮิบเฮิบโอ้ยโอ้ยอาดามลืมไปว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> อาดามกินผลปีศาจมาแล้วน้อง <laughs> หยอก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 โอเค น้องๆก็อยากให้อดัมเนี่ยพาเขาไปใช่ไหมโอเคก็เดี๋ยวอดัมจะพาเขาสองคนเนี่ยขึ้นรถแล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลในเมืองนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอขนขึ้นรถแป๊บ โอเคน้องๆตอนนี้อดัมก็ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับพี่สองคนนี้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะพาพวกเขากลับไปที่โรงพยาบาลนะครับไปตรวจเครื่องในด้วยว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับผมโอเคไปกันไอ้ก้าน้องชายขึ้นรถเลยว้าว ไปไงครับผม เออแล้วดูมันลีลาอ้าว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 เอาอีกแล้วไอ้ก้าเอาอีกแล้ว มันขึ้นรถไม่เป็นอีกแล้วน้องๆโอ้โห ขึ้นมาน้องชายเร็วๆโอ้โหรีบเดี๋ยวพี่รีบ พี่รีบเออโอ้โหน้องๆมันหาปุ่มเปิดประตูไม่เจอนะครับผม ทีหลังแล้วก็ทำประตูอัตโนมัติมาไม่ดีกว่าหรอวะแบบนี้เออเดี๋ยวเราขอขอหาทางที่จะกลับขึ้นไปกลับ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  โอ้โหเกือบพาไปตายจะยกคันแล้วน้องๆ เฮ้ยนี่นี่มุมนี้ขึ้นได้เออโอ้โหระดับอดัมแล้วใช่ไหมน้องๆไม่มีทางนี่มาคงมาคว่ำเออโอ้โหแต่ป่าไม้แถวนี้อะไรมันเยอะจัดเลยนะน้องๆมีแต่ป่าทั้งนั้นเลยโอ้น่ากลัวเนี่ยเออ ถ้ามาติดปติดเออปิดปิดอะไรถ้าติดป่านี่โอ้ยสยองกุ๊กกูเลยนะน้องๆเฮ้ย ไปน้องๆมาเดี๋ยวดำพาลัดเขาแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลดีกว่าโอ้โหไอ้สองคนนี้ไม่แน่จริงเลยครับนั่งรถก็นั่งมาเฉยๆโอ้โห โทรส่งโทรศัพท์ก็มีน่าจะโทรบอกอดัมก่อนว่ารถมัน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 เอออะไรเงี้ยเอออดัมได้ไม่ต้องออกตามหาให้มันวุ่นวายแบบนี้นะครับผมถ้าน้องๆเนี่ยหลงทางหรือว่าหลงป่านะครับก็ให้โทรศัพท์บอกตำรวจตำรวจอะไรในกู้ภัยนะเออ แต่ทางที่ดีก็อย่าเข้าไปนะครับผมหลงขึ้นมานี่แย่เลยนะหาทางออกไม่เจอเลยน้องๆเหมือนไอ้สองตัวเนี่ยโง่เนี่ย <laughs> ไปแล้วน้องเออเอา ไปแล้วจูเฮ้ยอย่าเฮ้ย แรงจัดรถแรงจัดเฮ้ยโอ้โหเสาไฟฟ้า เฮ้ยเป็นไงน้องๆโอ้โห เบาะเนี่ยมันนุ่มจัดเลยนะครับแบบว่าชนแรงแค่ไหนก็ไม่หล่นไม่ร่วงแน่นอนเพราะว่ามีเหล็กเสียบอยู่กลางอก <laughs> โทษทีโทษทีไม่ใช่เหล็กเสียบอยู่กลางอกก็คือมันเป็นที่รัดนะครับผม safety belt ไงล่ะเออเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าคนนั่ง cab ในกระบะเนี่ยไม่สวม belt นะครับผมจะไม่สามารถนั่งได้แล้วนะโดนจับนะครับผมบอกให้เลยเออถั่วดำเหรอเฮ้อไม่มีตำรวจจับได้หรอกเขาจะฮึบโอ้โหโอ้โหกระโดดไปกบนี่เป็นรถกบหรือก้าวสีเขียวด้วยน่าจะใช่เดี๋ยวเดี๋ยวขอคุมรถคุมรถคุมคุมคุมยังไงคุมรถหน่อยคุมรถคุมรถเออโอ้โหเอาตูดลงเฟี้ยวจัดเออเฮิบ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 อือหือ โคตรเฟี้ยวโอ้โห งานน้องๆคิดถึงบ้านหลังนี้เนาะแต่ขายแดกไปแล้ว <laughs> ทำไงได้อะ โดนไล่ออกกันน้องๆว้าวเฮ้ยโอ้โหเลี้ยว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 เฮ้ยเฮ้ยแล้วมาจอดกลางทางอย่างงี้มาอีเวนแม่งเอ้ยเมื่อกี้เจอรถขับห่วยแตกน้องๆอยู่ๆมาจอดอะไรกลางถนนนะโอ้ยไปไปไปเรายังพอไปได้นะครับผมเพราะรถคันนี้เนี่ยถึกทนนานโอ้โหบอกเลยไม่ครบสามปีเนี่ยไม่พังแต่ถ้าครบสามปีปุ๊บนี่ระเบิดระเบิดคาบ้านเลย <laughs> แม่งเอ้ยนี่มันระเบิดเวลานี่หว่าไม่ใช่รถไปเนาะโอ้อ้าวขับเหินมากนี่หว่าโอ้โหขับแบบว่าคนธรรมดามันง่อยไปแล้วโอ้โหดูแล้วดู ไม่ไปถึงไหนเลยนึกว่าจะไปไกลโอ้โห เฮ้บโอ้โหเมื่อกี้เอาหัวลงด้วยแต่ไม่เป็นไรนะครับผมหมวกกันน็อกแบบว่ามองไม่เห็นหมวกกันน็อกหายตัวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แม่งเอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงไปครับน้องๆโอ้โห ลอยมาแบบพระเอกหนังลิเก เขาจะฮึบเป็นไงแล้วครับพี่น้อง ไม่ ไปครับผมโอ้โหเออรถมันอืดๆหรือเปล่าน้องๆมันมันใกล้ใกล้ใกล้เจ๊งแล้วหรือเปล่า <laughs> อันนี้ดำไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไปเลยจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ก็เห็นอยู่ว่ารถเปิดไฟหวอมาไม่เอ้ยแล้วจะออกพุ่งกันออกมาทำไมล่ะเออใช่ไหมน้องเจอรถเปิดหวอมาเนี่ยก็ควรที่จะหลบทางให้นะครับผมอย่ามาเกะกะเข้าใจไหมคนเขาจะไปรับแล้วก็ไปส่งคนเจ็บอีกเวน สวยพวกที่เปิดไฟ หวอแล้วไม่มีคนเจ็บเนี่ยพิจารณาตัวเองนะครับผมอืมก็ไม่อยากจะพูดนะเออ เออเฮ้ เฮ้ยเหินได้ไงวะเมื่อกี้น้องๆมาได้ยังไงกันโอ้โหอดามไม่เข้าใจ ไปกันแล้วเฮ้อว้าวถอยแมงมั่วไปหมด <laughs> ไปกันครับไปกันครับโอ้โอ้โอ้ใกล้ถึงแล้วเนาะใกล้ถึงแล้วเจ๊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  ลงไปดิน้องชาย พี่เนี่ยมากับความเร็วความแรงเฮ้ยไปแกเออเฮ้อนี่ไงฮีโร่โรงพยาบาลอยู่ข้างหน้าโอ้แวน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 มาส่งเราช้ามาส่งเราช้าเออแต่ว่าทำไมเราถึง เราถึงไม่ <laughs> ไม่ให้รถโรงพยาบาลมาส่งเองอะน้องๆเราก็งงเหมือนกันอ่าโอ้เป็นไงน้องๆโอ้ไปส่งคนญี่ปุ่น ถ้าน้องๆชอบนะครับให้น้องกดถูกใจให้ดำด้วยนะ แล้วก็กดติดตามเริ่มกดกระดิ่งด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอดัมวันนี้ดำขอส่งตัวพวกนี้เข้าห้องผ่าตัดก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไม่ต้องใจกล้าอาจารย์ ต่อยแม่งเลย